Hi students, welcome to Crystal Theater. วันนี้นะคะเราก็จะมาติวสอบเข้าม .สี่ บทที่ สิบ กันแล้วก็คือเรื่องของ question tags นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เอกสารประกอบการเรียนชุดนี้เนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่หน้าเพจ Facebook ของทาง Crystal Tutor ก่อนได้เลยนะคะหรือไม่ก็คลิกที่สามเหลี่ยมด้านล่างวิดีโอนี้ก็ได้เนาะตรงรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนะคะมันก็จะมีลิงก์เพจ Facebook ของ Crystal Tutor แปะอยู่ก็กดคลิกเข้าไปดูนะคะ อ่าสำหรับใครที่ได้ชีตเอกสารชุดนี้มาแล้วก็ติวกันเลยเนาะ question tags คืออะไรใช่ไหมคะ มันก็คือ อ่าจดเลยการ ทำ ประโยค บอกเล่า หรือ ประโยคปฏิเสธ ให้กลายเป็น ประโยคคำถามค่ะ พอมันขึ้นชื่อว่า question tag เนาะ question แปลว่าคำถามใช่ไหมมันก็คือการเปลี่ยนประโยคธรรมดาให้กลายเป็นประโยคคำถามค่ะ อืม ว่าใช่ไหม อืม เหมือนการที่แบบภาษาไทยพูดว่า เขาว่ายน้ำเป็นนะอันนี้เป็นประโยคบอกเล่าธรรมดาใช่ไหมเขาว่ายน้ำเป็นประโยคบอกเล่า เราก็แค่เติมคำว่าใช่ไหมเข้าไปข้างหลังมันก็จะกลายเป็นประโยคคำถามแล้วใช่ไหม ก็จะได้เป็นเขาว่ายน้ำเป็น ใช่ไหม เนาะเห็นไหมประโยคบอกเล่าก็กลายเป็นประโยคคำถามแล้วแค่เติมคำว่าใช่ไหม ลงไปที่ท้ายประโยคนั้นใช่ไหมคะภาษาไทยเราจะใช้การเติมคำว่าใช่ไหมลงไปที่ท้ายประโยคเนาะแต่ภาษาอังกฤษเขาจะใช้โครงสร้างค่ะ โครงสร้างนั้นก็คือ คอมมาเนาะเครื่องหมายลูกน้ำก่อนแล้วค่อยตามด้วย verb ช่วยค่ะ verb ช่วยก็คือพวก modal verb เนาะพวก can could will would shall should may might must นะคะยังจำได้อยู่ไหมพวก modal verb กริยาช่วย รวมถึง verb to be verb to do verb to have ก็เป็นกริยาช่วยเนาะ แล้วก็ตามหลังด้วย subject pronoun ค่ะ pronoun ก็คือพวกคำสรรพนามเนาะ I you we they he she it นั่นเองนะคะ แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะเนี่ยแหละ เห็นโครงสร้างนี้เมื่อไหร่แสดงว่าเป็น question tag นะแปลว่าใช่ไหมนะคะ ซึ่งมีกฎง่ายๆก็คือ ถ้าประโยค ข้างหน้า เป็น ประโยคบอกเล่า question tag ข้างหลัง teacher ขออนุญาตเขียนสั้นๆว่า tag แล้วกันเนาะ question tag ข้างหลัง ต้องเป็น ปฏิเสธค่ะ แล้วก็กลับกัน ถ้าประโยคข้างหน้า เป็นปฏิเสธ question tag ข้างหลังก็จะเป็นอะไรแทน บอกเล่าถูกต้อง มันก็จะกลับกันเนาะถ้าข้างหน้าเป็นประโยคปฏิเสธ question tag ข้างหลัง ต้องเป็นแบบบอกเล่า ยังไงใช่ไหมถ้าข้างหน้าเป็นบอกเล่าข้างหลังเป็นปฏิเสธ ถ้าข้างหน้าเป็นปฏิเสธ ข้างหลังจะเป็นบอกเล่านะ เช่น อ่ะ เช่นยกตัวอย่างประโยคบอกเล่าข้างหน้าก่อนแล้วกัน You can swim. คุณสามารถว่ายน้ำได้ คุณว่ายน้ำเป็น อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมอ่า โครงสร้างของ question tag เนาะทำให้มันกลายเป็นประโยคคำถามว่าใช่ไหมนะคะ เราก็เติม question tag นี้ไปเลยนะ โครงสร้างก็มี comma ตามด้วยกริยาช่วย ข้างหน้ามีกริยาช่วยอะไร question tag ก็เอากริยาช่วยตัวนั้นมาทำนั่นแหละ อ่ะ ข้างหน้ากริยาช่วยเป็น can เนาะ ข้างหลังก็ใช้กริยาช่วยเป็น can แหละ แต่ข้างหน้าเป็นประโยคบอกเล่าใช่ปะ can แบบบอกเล่า ข้างหลังก็ต้องเป็นปฏิเสธก็คือ can't นั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย pronoun ก็คือคำสรรพนามเนาะ คำสรรพนามก็อยู่ที่ว่าข้างหน้าใช้อะไรก็ใช้นั้นแหละ ข้างหน้าใช้ you ข้างหลังก็ใช้ you เลยนะคะ ปิดท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark นั่นเองเนาะ เนี่ยได้แล้วโครงสร้างกริยาช่วยนะคะ can ก็ทำเป็น can't เนาะเนี่ยประโยคข้างหน้าบอกเล่า ข้างหลังทำเป็นปฏิเสธ แล้วก็ตามด้วย pronoun เนาะสรรพนาม ข้างหน้าเป็น you ข้างหลังก็เป็น you ไปนะ ได้แล้ว question tag you can swim can't you ก็คือคุณสามารถว่ายน้ำได้ ใช่ไหมนั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้แหละก็จะแปลว่าใช่ไหมนะ can't you อ่ะทีนี้ลองกลับกันบ้าง ถ้าประโยคข้างหน้าเป็นปฏิเสธนะ เช่น you can't swim คุณไม่สามารถว่ายน้ำได้ คุณว่ายน้ำไม่เป็น อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธเนาะ question tag ข้างหลังก็ต้องทำเป็นบอกเล่านะคะ จาก can't ก็เป็น can แบบบอกเล่าธรรมดาอย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยประธานเนาะ ประธานก็คือ you นะคะ เนี่ยได้แล้ว you can't swim can you คุณว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วง่ายๆ question tag มีแค่นี้แหละ ถ้าข้างหน้าเป็นบอกเล่า ข้างหลังเป็นปฏิเสธเนาะ ถ้าข้างหน้าเป็นปฏิเสธนี้ ข้างหลังก็ทำเป็นบอกเล่านะคะ จบ อ่ะ มันจะง่ายมากถ้ามันมีแค่นี้ แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นตรงที่ว่ามันมีข้อยกเว้นเนี่ยแหละค่ะ ภาษาอังกฤษชอบมีข้อยกเว้นเนาะ ซึ่งในข้อสอบก็ชอบออกพวกข้อยกเว้นเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ มาดูข้อยกเว้นแต่ละข้อกันเลย ข้อยกเว้นข้อที่หนึ่ง ถ้าประโยคข้างหน้าไม่มีกริยาช่วยจะทำยังไงนะ อย่างอันเนี้ย you can swim อ่ะเขามี can มี can't มาเป็นกริยาช่วยเนาะ แต่ถ้าประโยคไหนไม่มีกริยาช่วยทำไงดี ก็ต้องใช้ verb to do เข้ามาช่วยค่ะ verb to do ก็พวก do does did ใช่ไหมอืมเนี่ยใช้พวกนี้เข้ามาช่วยนะคะ เช่น she loves you เธอรักคุณนะอ่ะประโยคนี้ก็ไม่มีกริยาช่วยเนาะ มีแต่กริยาแท้ก็คือ love รัก ใช่ไหมคะ อ่ะไม่มีกริยาช่วย question tag ก็ต้องเอาพวก verb to do เนาะ do does did นะคะ เข้ามาช่วย ทีนี้จะใช้ do does หรือ did แล้วเนี่ย verb to do มีทั้งสามตัวเนี่ยใช่ปะถ้าเกิดว่า verb เป็น verb ช่องที่หนึ่งให้ใช้ do does เข้ามาช่วยนะคะ แต่ถ้า verb เป็น verb ช่องที่สองให้ใช้ did เข้ามาช่วยค่ะ โอเค อย่างอันนี้ she loves you เนี่ย love เป็น verb ช่องอะไรอ่า ช่องหนึ่งนั่นเองเนาะกริยาธรรมดากริยาที่เติม s es พวกนี้เป็น verb ช่องที่หนึ่งนะคะ ก็ต้องเอาอะไรเข้ามาช่วยหรือเอา do does เข้ามาช่วยเนาะ ประธานเป็น she ก็ต้องใช้ does ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ประโยคข้างหน้าเป็นบอกเล่า ข้างหลังต้องทำเป็นปฏิเสธก็คือ doesn't นั่นเองเนาะ อ่ะ ประธานเขาว่าใช้ she แล้วก็ใช้ she ข้างหลังมา อ่ะ ปิดด้วย question mark ได้ละ she loves you doesn't she นะคะ ก็คือเธอรักคุณใช่ไหมนั่นเองนะ เนี่ย ถ้าประโยคข้างหน้า มีแต่กริยาหลักเนาะ ก็เอา verb to do เข้ามาช่วยนะคะ จะ do does หรือ did ก็แล้วแต่มันเป็น verb ช่องอะไรนะ verb ช่องหนึ่งก็ใช้ do does verb ช่องสองก็ใช้ did นะคะ เนี่ยก็ข้างหน้าเป็นบอกเล่าข้างหลังก็ทำเป็นปฏิเสธอย่างนี้ ต่อไปประโยคที่ขึ้นต้นด้วย I am นะคะ question tag ข้างหลัง ต้องใช้ aren't I ค่ะ อืม ให้ใช้ aren't I เช่น I am beautiful แล้วกัน ฉันสวยนะคะ อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าเนาะ I am beautiful อ่ะ ขึ้นต้นด้วย I am เนาะ นี่ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย I am question tag ข้างหลัง บังคับว่าต้องเป็น aren't I เท่านั้นนะคะ question tag ข้างหลังก็ต้องใช้ aren't I นะแล้วก็ปิดด้วย question mark นะคะ ได้แล้ว I am beautiful aren't I ก็คือฉันสวย ใช่ไหมนั่นเองนะคะ การแบบถามตัวเองนะ เนี่ยถ้าข้างหน้าใช้ I am ข้างหลังใช้ aren't I นะคะ เพราะ am I มันไม่มีเนาะ am ผสมกับ not ไม่ได้ ก็เลยต้องยืม are มาก่อนนะคะ เป็น aren't นะ ต่อไป let's นะคะ เอาไว้ชวนใช่ไหม let's go ไปกันเถอะอะไรอย่างนี้เนาะ let's เป็นประโยค เชิญชวนเนาะ เพราะฉะนั้น tag นะคะ question tag ข้างหลัง ให้ใช้ shall we ค่ะ อืม เช่น Let's have lunch ไปกินมื้อเที่ยงกันเถอะอะไรอย่างนี้ Let's have lunch อ่ะเนี่ยขึ้นต้นด้วย let's question tag ข้างหลังต้องใช้ shall we เสมอนะคะ บังคับใช้เป็น shall we เนาะอ่ะเราปิดด้วย question mark แต่ได้แล้ว let's have lunch shall we ก็คือพวกเราไปกินมื้อเที่ยงกันเถอะ ดีไหมอะไรอย่างนี้ shall we ก็จะแปลว่าดีไหมนะคะ เจ้าตัวนี้ เอาไว้เชิญชวนเนาะถามว่าไปนู่นนี่นั่นกันไหมนะ ต่อไปค่ะกฎข้อที่สี่ประโยคคำสั่งเนาะประโยคคำสั่งคือประโยคที่มันขึ้นต้นด้วยกริยาเนาะไม่มีประธานนะคะ อย่างเช่น open the door เปิดประตูซะอะไรอย่างนี้หรือ close the window ปิดหน้าต่างซะอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยเป็นประโยคที่ขึ้นต้นด้วยกริยาเลย drink eat open close อะไรอย่างนี้ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยกริยา พวกนี้เป็นประโยคคำสั่งนะคะ ซึ่งประโยคคำสั่งพวกนี้ question tag นะคะ question tag ข้างหลังประโยค จะใช้ได้สามอย่างนี้ค่ะ ก็คือ will you won't you หรือ would you ก็ได้ค่ะในสามตัวเลย หรือจะเอาตัวไหนก็ได้เลือกเอานะคะ เช่น let it go let it go คือปล่อยมันไปอะไรอย่างนี้ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็นอันนั้นเอลซ่านะคะลูก ก็คือขึ้นต้นด้วย let อันนี้ก็คือปล่อยนะคะ มันก็ขึ้นต้นด้วยกริยาปะ let แปลว่าปล่อยนะคะ let it go คือปล่อยมันไป ปล่อยมันไปซะอะไรอย่างนี้เป็นประโยคคำสั่งเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นประโยคคำสั่ง เพราะงั้นใช้ will you won't you หรือ would you ก็ได้นะคะ will you แล้วกัน เอามาสักตัวเอาไหนก็ได้นะคะ ใช้แทนกันได้หมดนะ Let it go will you ก็คือปล่อยมันไปซะได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะนะจากประโยคคำสั่งมันก็กลายเป็นประโยคสั่งแบบ สั่งแบบมีการถามนิดนึงว่าเออได้ไหมปล่อยมันไปได้ไหมอะไรอย่างนี้นะ let กับ let's ไม่เหมือนกันนะลูก let อันเนี้ยแปลว่าปล่อยนะคะแต่ถ้า let's แบบมี apostrophe s อย่างเงี้ยมันจะแปลว่ากันเถอะมันเอาไว้เชิญชวนเนาะเพราะงั้นต้องระวังนะว่ามันเป็น let's แบบมี apostrophe s อย่างนี้เปล่า let's หรือเป็น let เฉยๆไม่มี s นะคะดูดีๆมันคนละคำกันนะต่อไปกฎข้อห้าประโยคที่ขึ้นต้นด้วย there นะคะอันนี้ question tag ข้างหลังจะต้องใช้ there ด้วยเช่นกันค่ะนะเช่น there is a cat มีแมวตัวหนึ่งเนาะอ่ะ question tag ข้างหลังก็ต้องบอกเล่าทำเป็นปฏิเสธก่อนจาก is ก็เป็น isn't ใช่ไหมคะอ่ะแล้วข้างหน้าเป็น there ข้างหลังก็เป็น there เนาะไม่ต้องเปลี่ยนให้มันเป็น it นะคะโอเคนะปกติเจ้าตัว pronoun ตัวเนี้ยเราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นพวก I you we they he she it ใช่ไหมอืมได้แค่นี้เนาะ I you we they he she แต่ว่าสำหรับตัวนี้ there นะคะถ้าประธานใช้ there ข้างหลังต้องใช้ there ด้วยเหมือนกันไม่ต้องเปลี่ยนเป็น it ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น they อะไรอย่างนี้ใช้ there ไปเลยนะคะนะต่อไปกฎข้อหกกับกฎข้อเจ็ดนี้คล้ายๆกันนะข้อหกก่อนประธานที่มีประประโยคที่มีประธานเป็น everyone everybody เนาะ someone somebody no one nobody อะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับคนเนาะ everyone หรือ everybody แปลว่าทุกคนใช่ไหม someone หรือ somebody แปลว่าใครบางคน anyone anybody ใครก็ตามใช่ไหม no one nobody ก็ไม่มีใครเลยนะพวกนี้พูดถึงคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแท็กข้างหลังใช้เป็น they ค่ะใช้ they นะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ประโยคที่มีประธานเป็น everything ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ something บางสิ่งบางอย่าง anything สิ่งใดก็ตาม nothing ไม่มีอะไรเลย พวกนี้ใช้กับสิ่งของเนาะใช่ไหมทุกสิ่งบางสิ่งอะไรพวกนี้ เพราะงั้น question tag ข้างหลังนะคะ ให้ใช้เป็น it ค่ะอืมวันนี้ใช้กับสิ่งของใช้เป็น it เนาะแต่ถ้าพวกเนี้ย everyone someone พวกนี้ใช้กับคนให้ใช้เป็น they นะคะโอเค จบแล้วเนาะพวกข้อยกเว้นที่ชอบข้อสอบในเรื่องของ question tags นะอ่ะ หน้าถัดไปค่ะ ต่อไปมาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ exercise ที่ หนึ่ง add question tags to the following statements ก็คือเติม question tag ให้ถูกต้องนั่นเองนะคะทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อเนาะฝึกทำแบบฝึกหัดกันให้คล่องๆก่อนแล้วค่อยไปทำแนวข้อสอบกันเหมือนเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้สักข้อหนึ่งเดี๋ยวยกข้อ สาม ให้แล้วกันเนาะ Tom works at the hospital. Tom ทำงานที่โรงพยาบาลอ่ะอันนี้เป็นประโยคบอกเล่าเนาะแต่ว่ามีกริยาช่วยมาให้ไหมเนี่ยอ้าวไม่มีกริยาช่วยด้วยมีแต่กริยาหลักก็คือ works ทำงานนะคะ เพราะงั้นต้องเอาอะไรเข้ามาช่วยเอา verb to do เข้ามาช่วยใช่ไหมตามกฎข้อแรกเลยนะคะ works เติม s อันนี้ก็เป็น verb ช่องที่หนึ่งเนาะก็ต้องเอาอะไรเข้ามาช่วย do does นั่นเองนะคะอ่ะ Tom ประธานเป็นผู้ชายคือพจน์คนเดียวก็ต้องใช้ does เนาะอ่ะอันนี้เป็นประโยคบอกเล่า question tag ก็ต้องทำเป็นปฏิเสธก็คือ doesn't นะคะ Tom เปลี่ยนเป็น pronoun ก็คือ he ใช่ไหมคะอ่ะได้แล้วข้อที่ สาม อย่าลืมนะลูกถ้าข้อไหนเป็นแบบชื่อคนอะไรอย่างเงี้ยหนูต้องเปลี่ยนเป็นพวก pronoun ที่มันเป็นพวก I you we they he she it นะคะอืมข้อนี้ก็จะได้เป็นเนี่ย Tom works at the hospital, doesn't he? Tom ทำงานที่โรงพยาบาลใช่ไหมเนาะเนี่ยแค่นั้นเอง อ่ะ ที่เหลือทำเลยค่ะ อีก ยี่สิบ ข้อ teacher ช่วยยกตัวอย่างให้ละข้อหนึ่งเนาะทำได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าตอนเฉลยเนาะว่าเราจะทำกันได้ถูกต้องกี่คะแนน อ่ะทำได้เลยค่ะ